สภาพปัญหา ความสับสนวุ่นวายในเมืองหลวง ความเจริญของวัตถุที่เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ปัญหาขยะ น้ำเน่า ผู้คนรีบเร่งไปทำงาน จะมีความสุขอย่างไรในภาวะเช่นนี้ แต่ที่นี่ จังหวัดพะเยา เมืองน่าอยู่ จัดอยู่ในลำดับที่ 10 ของประเทศไทย มีวัฒนธรรมที่โดดเด่น มีธรรมชาติที่งดงาม และประชาชนชาวพะเยาดำเนินชีวิตแบบเรียบง่าย ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
โอ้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 ละเนอทำบุญจังได้เล่า ถึงได้มาเจอสาวเจ้า
การพัฒนาคุณภาพชีวิตของชาวพะเยาได้มุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของประชาชนเป็นหลัก ปลูกฝังจิตสำนึกของอาสาสมัครเยาวชนและสตรีเข้ามามีบทบาทที่สำคัญในการพัฒนาตัวเอง พัฒนาครอบครัวและพัฒนาชุมชนให้เข้มแข็งแบบยั่งยืน จังหวัดพะเยาได้เริ่มงานพัฒนาสตรีในชนบทมาตั้งแต่พ.ศ. 2505 จนถึงปัจจุบันโดยยึดนโยบายให้สอดคล้องแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตสตรีให้มีความพร้อมเกี่ยวกับลักษณะส่วนตัว ชีวิตครอบครัวและการมีส่วนร่วมในสังคม กระตุ้นให้สตรีมีความคิดริเริ่มใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ มีความกระตือรือร้น มีความเชื่อมั่นในตนเอง สามารถช่วยตนเองและครอบครัวได้ โดยการจัดตั้งและพัฒนาองค์กรสตรีในแต่ละระดับเพื่อเป็นแกนนำในการคิดตัดสินใจวางแผนแก้ไขปัญหาในชนบท จังหวัดพะเยามีการจัดตั้งคณะกรรมการพัฒนาสตรีหมู่บ้านจำนวน 818 คณะ คณะละ 9 ถึง 15 คน คณะกรรมการพัฒนาสตรีตำบลจำนวน 68 ตำบล คณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอจำนวน 9 คณะ และมีคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดพะเยามีจำนวน 1 คณะ 37 คนมาจากประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอ และกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอทุกอำเภอตลอดทั้งสตรีผู้บำเพ็ญประโยชน์ภายใต้การนำของนางสุภักษรวรรณปลูกเป็นประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดพะเยา ด้วยความมุ่งมั่นเสียสละในการพัฒนาของสตรีจังหวัดพะเยาทำให้องค์กรสตรีมีผลการดำเนินงานที่โดดเด่นประจำปี 2554 น่ายกย่องเชิดชูดังต่อไปนี้ การส่งเสริมและสนับสนุนพร้อมทั้งร่วมคัดเลือกหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขและผู้นำเครือข่ายพัฒนาชุมชนดีเด่นทุกปี การส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินงานครอบครัวเข้มแข็ง การส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินงานครอบตามโครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบเฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษา การจัดงานวันสตรีสากลเป็นประจำทุกปี โดยกิจกรรมในงานประกอบด้วย นิทรรศการให้ความรู้หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงเฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษา การเดินรวมพลังสตรี การรณรงค์ส่งเสริมการเมืองท้องถิ่นสู่วิถีประชาธิปไตย การรณรงค์ยุติความรุนแรงในครอบครัว รณรงค์ต่อต้านยาเสพติด รณรงค์ต่อต้านเอดส์ รณรงค์เมาไม่ขับ รณรงค์การส่งเสริมสุขภาพ รณรงค์การใช้สิทธิ์ของผู้บริโภค นิทรรศการการออมแบบพอเพียง นิทรรศการการให้ความรู้ด้านกฎหมายแรงงานนอกระบบ การมีส่วนร่วมการจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานทุกหมู่บ้าน การส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินงานพัฒนาเด็กเพื่อช่วยเหลือเด็กยากจนและด้อยโอกาสในจังหวัดพะเยา การจัดงานวันสตรีไทย กิจกรรมในงานประกอบด้วย การจัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและกิจกรรมการทอดผ้าป่าหาเงินสมทบเงินกองทุนพัฒนาสตรีจังหวัดพะเยา ตลอดทั้งทุกหมู่บ้านมีการรณรงค์การพัฒนาหมู่บ้านและปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ ปฏิบัติงานร่วมกับกลุ่มองค์กรต่างๆในการพัฒนาสตรีเด็กและเยาวชนรวมทั้งกิจกรรมพัฒนาต่างๆในจังหวัด พะเยาในวันนี้องค์กรสตรีได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในการแก้ไขปัญหาสังคมเคียงบ่าเคียงไหล่กับผู้นำสุภาพบุรุษในระดับหมู่บ้านตำบลจังหวัดเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาชาวโลกและวันนี้ผู้นำสตรีจังหวัดพะเยาได้ก้าวเข้าสู่ผู้นำระดับประเทศ
โอ้ละเนอทำบุญจังได้เล่าถึงได้มาเจอสาวเจ้า น้องอยู่ดงดอยดินแดนห้วยป่าและเขาถิ่นพงไพรในป่าลำเนากวานแห่งพะเยายังงามละเนอ โอ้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 นวลน้ องเจ้าคงสร้างบุญด้วยทองภายมองเห็นจึงหลงเพอ ถึงอยู่พะเยา ยังสวยแจ่มเลิศเลอสาวเมืองกรุงยังบ่เทียมเธอใช่ยอนะ พี่พูดด้วยใจ เจ้าแต่งตัวยามเล่นน้ำเจ้านุ่งกระโจมเด็ดกล้วยไม้